สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่ ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกเหลือธาตุสุดท้ายแล้วเนาะโอเคไหม เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์1-16 สิงหานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ วันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading ดวงทั่วๆไปโอเคไหมจ๊ะ ดูเป็น guideline ดูเป็นบันเทิงดูเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูไปเถอะไปดูไปเถอะประมาณนั้นอ่ะ อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้ค่ะ ให้ต่อสู้ดิ้นรนกับปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตามที่ถาโถมเข้ามากับชีวิต ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก เพราะฉะนั้น ดูแลตัวคุณเองปกป้องตัวคุณเองและคนที่คุณรัก อย่าลืมใส่แมสหนาๆล้างมือหลายๆรอบนะคะ จะได้ปลอดภัยเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยสำหรับทุกๆคนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้บุคลากรทางการแพทย์แถวหน้าด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้สูญเสียทุกๆคนด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก โอเค มาค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณ1ใบเป็นพลังงานหลักของคุณเลยนะคะ แล้วก็ ในความรักความสัมพันธ์แล้วก็ตัวตนของคุณ5ใบ คนที่คุณรัก5ใบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีก5ใบนะคะ ไพ่ใบแรกเป็น Ace of Wands ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับโชคลาภหรือไปเกี่ยวกับไพ่โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณอาจจะได้เริ่มงานใหม่ๆ บางคนอาจจะได้งานใหม่ๆ บางคนอาจจะมีการร่วม <clears throat> งาน การร่วมกิจกรรม การร่วมงาน หรือว่าเป็นลักษณะของ การนับหนึ่งใหม่ เขาเรียกว่าไพ่เป็นโชคดีเรื่องกับการทำงาน การเริ่มต้นเกี่ยวกับการทำงานนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีทีเดียว ถ้าคุณตกงานอยู่ ไพ่ใบนี้ปรากฏหมายถึงคุณจะได้งานที่ดีในอนาคตค่อยๆค่อยๆแก้ไข ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปนะคะ คุณจะได้งานที่ดี การเริ่มต้นไพ่ของการเริ่มต้น มาให้หมายเลขหนึ่ง การเริ่มต้นใหม่กับงาน อาจจะเป็นงานใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยเรียนรู้ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณกลัว การเริ่มต้นใหม่ๆทุกคนอาจจะกลัวค่ะ เรียกว่ากลัวว่ามันจะไปได้ดีไหม กลัวว่า สิ่งที่เราทำนี้มันจะผ่านพ้นไปได้ไหม สิ่งที่คุณกลัว ไม่ต้องห่วงไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะ เรียกว่าไพ่ที่ดีแห่งการเริ่มต้น นะคะ คุณมีเกณฑ์การเดินทางไปไหน ไปอยู่กับครอบครัวไหม หรือว่าการเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวก็ได้นะ หรือการเดินทางไปอยู่กับครอบครัวไปเริ่มงาน เป็นงานของครอบครัวก็ได้ เป็นงานที่มันเป็น เขาเรียกว่างานกงสีใช่ไหมงานกงสีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีเกณฑ์ครอบครัวจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นกับการที่ได้เจอกับเจอหน้ากับคนที่เรารักกับครอบครัวของเรานะคะในด้านของความรักล่ะครอบครัวมีความสุขดีหรือเปล่าครอบครัวมีความสุขดีเหรอ มันมีอดีตที่ผ่านมา10ถ้วยแล้วมี4เหรียญช่วงนี้ก็ ประหยัดกับการใช้เงินนิดนึงนะคะประหยัดอดออมแล้วก็พยายามวางแผนกับชีวิตดีๆอะไรที่ผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปค่ะ7ดาบมันคืออะไร การเริ่มต้นใหม่ไพ่แห่งการเริ่มต้นการเดินทางการได้เดินทางอาจจะกลับไปบ้านกลับไปภูมิลำเนา กลับไปตั้งเขาเรียกว่ากลับไปนับหนึ่งใหม่นะกลับไปนับหนึ่งใหม่กับชีวิตการเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ดีคุณเป็นคนเก่งไม่ต้องกังวลระวังความขัดแย้งนิดนึงละกันนะคะในด้านของความรักล่ะในด้านของความรักอาจจะต้องทนหน่อย อาจจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกับ คนที่คุณรักหรือเขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคุณค่ะมีการเริ่มใหม่ในวันข้างหน้ามีความรู้สึกว่า มีโอกาสจะได้เฉลิมฉลองโอกาสที่จะได้รวมตัวกันเป็นคน2คน3คน4คนดีใจที่ได้เจอญาติพี่น้องเพื่อนเก่าๆสมัยเรียนประถมมัธยม ความรักเหรอ <coughs> ในด้านของความรักน้ำกรกฎมีนพฤศจิกเหรอ ในความรักนั้น มัน มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะได้เริ่มต้นกับอะไร ขอไพ่ให้อีกใบหนึ่งให้กับใบนี้หน่อย The Tower ในบางคนนะคะมีการจบกับความสัมพันธ์หนึ่งและได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเอง จบจากอะไรไปจ๊ะ คุณกำลังหนีจากอะไรไปเพื่อ ไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณนะประมาณนั้นคนที่คุณรักรู้สึกยังไง3เหรียญการวางแผนเขายังอยากมีคุณอยู่ถึงแม้จะความสัมพันธ์นั้นใครเดินจากไปเขาเดินจากคุณไปหรือคุณเดินจากเขามาคะ Judgment the Lover มันมีความรู้สึกว่าเขาคิดว่าเขา มันเป็นความ The Lover มันเป็นเขาอาจจะชอบคุณแล้วคุณไม่ชอบเขาหรือคุณชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบคุณ เขา อยากทักมานะเขาอยากทักมาช่วงนี้เขามีอะไรที่ถาโถมกับชีวิตมากมายในด้านของความรักก็เช่นกันบางทีเขาอยากเดินออกไปไหมเขาไม่ได้อยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้หรอกแต่มันเป็นการบีบบังคับหรือในความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยราบเรียบไม่ค่อยจะไปกันได้ดีมันมีคนตัดสินใจที่เดินจากไปกับความสัมพันธ์นี้แต่ความสัมพันธ์นี้จบลงโดยสิ้นเชิงไหมยังไม่จบนะคะ3ดาบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตคุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงคนราศีสิงห์ ราศีสิงห์ราศีเมถุนราศีตุล สามดาบ เจ็ดถ้วย ความสัมพันธ์ใดๆถ้าคุณได้จบอะไรกับความสัมพันธ์นั้นๆมันมีโอกาสอีกครั้งที่จะได้กลับมาพูดคุยกันเคลียร์กันหาข้อตกลงร่วมกันระหว่างความสัมพันธ์นี้นะคะความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บน่ะมันมีเครียดจิตตกนอนไม่หลับ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนคุณคิดว่าคุณทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์นี้มามากแล้วอะแล้วคุณก็อยากได้สิ่งที่คุณทำไปอยากได้การตอบสนองอยากได้การตอบกลับอยากได้การตอบรับเช่นเดียวกันอย่างเช่นลงทุนลงแรงในเรื่องของเรารักเขาให้ทุกอย่างแต่ถามว่าเขาให้อะไรไหมอะไรประมาณนี้เขาคิดยังไงกับคุณ น้ำกรกฎมีนพฤศจิก เขาคิดยังไงเขาบอกว่าเขาวิ่งตามคุณจนเหนื่อยรักครั้งนี้มันมีเงินทองมาเกี่ยวข้องไหมมีเปร support เขานิ่งเฉยแล้วค่ะแต่เขาคิดถึงคุณนะ เขาหาทางออกไม่ได้กับปัญหาเหล่านี้เหมือนกันนะเขาพยายามที่จะไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตคือความรักนี้ไม่ได้ดั่งใจเขาก็ไม่เอานะ The Emperor เป็นคนชอบสั่งชอบ control ไม่ชอบอะไรจุกจิกจู้จี้ในความสัมพันธ์ที่เขาวิ่งตามเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบวิ่งตามใครแต่เขาชอบให้ใครวิ่งตามเขานะแต่การตามเขาวิ่งตามเขาต้องดูระยะห่างด้วยถ้ามันมีระยะห่างมากถ้ามัน ตามมากไปเขาก็ไม่ชอบนะคะ คุณล่ะคิดอย่างไรกับเขาคะ Page of Wands คุณส่องเขาอยู่นะบางครั้งคุณอยากได้โอกาส บางคนในความรักครั้งนี้เป็นรักลับๆรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนแต่คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ปลอดภัยค่ะความรักครั้งนี้คุณอาจจะมองว่ามันไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันได้มองเป็นครอบครัวมองเป็นความรักระยะยาวๆมองถึงการแต่งงานไม่ได้เป็นความรักที่คุยกันอยู่สองคนรู้กันอยู่สองคนมีใจตรงกันมีใจชอบกันระวังความลับจะถูกเปิดเผยด้วยนะในบางคนนะคะถ้าในบางคนใครบางคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีคนข้างกายแล้วความลับครั้งนี้อาจจะมีคนรู้นะมีคนเอาไปพูดติฉินนินทาเราในทางเสียหายในทางที่ไม่ดีระวังด้วยเพราะว่าความลับของคุณความลับบางครั้ง ความลับมันไม่เป็นความลับนะขอดูหน่อยว่าบางคนจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วบางคนห่างหายกันไปแล้ว มีโอกาสกลับคืนมาปรับความเข้าใจพูดคุย กันได้ไหม มีโอกาสไหมให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาอีกครั้งมีโอกาสไหมคะ Two of Cups อ่ะมันมี love love มันมี love love อยู่ตรงนี้รักกันชอบกันยังมีใจให้กับกันแต่ว่าในการรักกันชอบกันนั้น The World The Death คุณอาจจะคุยกับราศีพิจิกสองดาบมันมีคนตัดสินใจเลือกเดินไป ในทิศทางการตัดสินใจอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้มันมีไพ่สองอย่างที่อาจารย์จะอ่านหนึ่ง ยังมีการกลับมาเพื่อขอการเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนแต่คนคนนั้นเขาจะให้โอกาสคุณหรือไม่ไพ่เป็น vice versa ได้มันมีโอกาสที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม มันมีโอกาสถ้าคนคนนั้น ให้โอกาส อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าใครบางคนกับของคุณพังกันไปแล้วและคุณไปขอโอกาสเขาและเขาไม่ให้โอกาสมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ในใครบางคนนั้นถ้าเขาตัดสินใจให้โอกาสคุณตอบให้โอกาสคุณที่จะเริ่มต้นกันใหม่ก็มีโอกาสที่จะไปต่อกันได้เขายังละล้าละลังค่ะสองดาบการละล้าลังยังไม่ตัดสินใจ ยังเลือกไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เหมือนอยากให้โอกาสก็อยากเหมือนอยากจะจบก็อยากเช่นเดียวกันใจของเขายังตัดสินใจไม่ได้เลย เขามีคนใหม่ไปหรือยังคะ เขามีคนใหม่ไปหรือยัง เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าคนคนนี้ The Devil คุณอาจจะคุยกับราศีมังกรราศีมังกรราศีกันย์ รักครั้งนี้มันเจ็บอ่ะเขามีคนใหม่ไปหรือยังเขามีคนเก่าต่างหากใครบางคนในที่นี้มันมีใครบางคนที่มีคนข้างกายมีเจ้าของอยู่แล้วและรักครั้งนี้มันเป็นรักซ้อนด้วยแหละถามว่าเขาคิดยังเขามีคนใหม่ไปหรือยังเขาเจ็บอยู่กับคุณอยู่นะเขายังเจ็บอยู่กับคุณอยู่เขายังผูกพันห่วงหาอาทรรักที่ปิดบังซ่อนเร้นเขาเสียใจในความสัมพันธ์นี้ถ้าความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงไปเขาเสียใจอยู่นะเขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหมแบบเดียวกับที่คุยกับคุณไหม มันมีคนของเขานั่นแหละที่เขาคุยคนของเขา เขามีคนอื่นคุยเขามีคนเข้ามาคุยแบบเดียวกับคุณนั่นแหละ แต่เขาให้ความสนใจไหม ไม่เลือก ให้ความสนใจไหมให้ความสนใจแต่ว่าไม่เลือกที่จะให้โอกาสใครนะตอนนี้ ยังคงเจ็บกับแผลที่อยู่ตรงนี้อยู่อ่ะ คุณมีคนใหม่ไหมคะน้ำกรกฎมีนพฤศจิกคุณมีคนเข้ามาหรือคนเก่ามาขอคืนดีจ๊ะแต่คุณไม่อยากเริ่มต้นกับใครคุณอยากอยู่ในพื้นที่ของคุณคุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาทำให้คุณเจ็บอะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บใจความรู้สึกที่เจ็บยังไงก็ไม่หายความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์นี้คบได้คุยได้แต่ไม่มีสถานะไม่ให้สถานะไม่รู้ว่าการที่คุยกันทักเช้าทักกลางวันทักเย็นไปกินข้าวกันไปไหนกันเป็นพี่น้อง ใช่เหรอประมาณนั้น อ่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณมีนะคนใหม่เนี่ยมีคนเข้ามาแต่คุณไม่เอาแล้วคนเก่าๆก็ขอคืนดีด้วยแต่คุณบอกว่าคุณเบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่ามันยากลำบากคุณเบื่อที่จะเอาใจไปผูกกับใครคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เหมือนการเริ่มต้นของคุณคุณไม่อยากเริ่มต้น คุณไม่อยากเริ่มต้นกับความรู้สึกนี้อีกแล้วคุณเบื่อกับความรู้สึกนี้แล้วคุณน้อยใจเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมามาก ถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่าอะไร เดี๋ยวเขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่เขาอยากเริ่มต้นใหม่เขาเบื่อการวิ่งตามเขารักคุณอยู่ไหมรักแต่เขาพยายามทำใจทำแผนการโยกย้ายมีคนจะเดินทางมีการโยกย้ายมีการเดินทางมีความรู้สึกว่าไปหาเงินดีกว่า คือความรักครั้งนี้ที่ผ่านมามันก็เป็นความเจ็บมีความรู้สึกว่าทุ่มไปเท่าไหร่ ก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเขาเลยทำใจทำแผนคือการทำใจการ balance ความรู้สึกทำให้ความรู้สึกนี้คือถ้ามันไปไม่ได้หรือมันไปไม่รอดก็ไม่เอาก็ได้ไปโฟกัสกับงานกับเงินไม่อยากวิ่งตามแล้วปากท้องสำคัญกว่าคุณล่ะ ฝากบอกได้จะฝากบอกว่าอะไรคะเอาธรรมะชนะอธรรมเหรอจ๊ะเอาธรรมะเข้าข่มเหรอคะ ประมาณนั้นหรือเปล่าเหมือนคุณพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะสงบจิตสงบใจเพราะคุณเจ็บ10 ดาบเพราะความเจ็บความ ทัศนคติไม่ตรงกันเหรอคะสองคนนี้คุณคิดอย่างเขาคิดอย่างหนึ่งคุณคิดว่าคุณทำเต็มที่แต่เขาก็คิดว่าเขาทำเต็มที่แล้วคุณมีความเครียดคุณไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคุณว่าคุณจับได้เขาไปเจอคนเขาไปดูเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่าเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่าในบางคนอาจจะจับได้ว่าเขาไปมีคนอื่นหรือในบางคนอาจจะจับได้ว่าสิ่งที่พูดกับเราเขาโกหกเขาพูดไม่จริงเขาพูดปดเพราะฉะนั้นในบางคนไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจเหมือนคุณบอกว่าคุณทนมานานแล้วทนมามากแล้วมีการทำอะไรลับหลังกันคุณเจ็บกับความสัมพันธ์นี้มากแล้วคุณก็เครียดนะไม่ใช่ว่าคุณไม่เครียดแต่ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันยังเป็นแบบนี้ยังเกิดความการโกหกพกลมยังเกิดอาการของคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันคุณก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงนี้ทำไมเพราะว่าสิ่งที่คุณได้มันคือความเจ็บขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ ไพ่แนะนำ5ใบให้กับความสัมพันธ์นี้ The Moon ระวังความสัมพันธ์ความลับความกังวลใจความรู้สึกที่จะตัดบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกทุกอย่างเพื่อเดินไปสู่สิ่งใหม่บางครั้งใจคุณยังระระระรังอยากบล็อกก็อยากอยากเลิกก็อยากมีทั้งสองอารมณ์ในคราวเดียวกันคือเขายังเป็นความสุขของคุณนะคนที่คุณคบเขาเป็นความสุขเขาเหมือนเป็นอะไรเติมเต็มให้กับคุณได้แต่ณตอนนี้ความสุขของคุณมันได้หดหายมันเป็นความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเป็นความทุกข์ระทมเป็นความรู้สึกว่าต่อให้ฉันอยากจะมีเขาไว้เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ปรับปรุงเขาโกหกหลอกลวงเขาพูดไม่จริงพูดปดในความรู้สึกของคุณไพ่แนะนำว่าการตัดสินใจใดๆก็ตามคุณมีอำนาจต่อการตัดสินใจการตัดสินใจแล้วไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคงเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเดอะซันมารออยู่ตรงนี้มันเจ็บแล้วมันจบดีกว่าการที่คุณจะต้องไปปกป้องเหมือนถ้าคุณยังอยากจะมีความรักนี้ความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่เนี่ยคุณก็มีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจมันไม่มีความสุขได้ในความรู้สึกแบบนั้นต่อให้คุณให้ไปมากแค่ไหน ต่อให้คุณให้ไปมากแค่ไหนสิ่งที่คุณได้ก็ไม่เท่ากับสิ่งที่คุณให้จ้ะโอเคไหมจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปกันที่วันแล้วนะคะวันทั้ง7โอเคไหมสวัสดีค่ะ